สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย Channel ค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพ้อกันกันไปในช่วงบ่ายนะคะของมื้อวันที่สี่ค่ะเดือนตุลาคมค่ะปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะพี่น้องคะมื้อนี้นะคะแอดผ้า พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนนะคะมาติดตามรับชมรับฟังแนวทางนะคะจากปู่สามเงาค่ะพี่น้องคะแนวทางของปู่สามเงางวดที่ผ่านมาเนี่ยพี่น้องอันนี้เป็นคลิปแรกนะคะเขาตัววิ่งซี่เนาะจับคู่เขาตัวตรงเลยหาซี่ค่ะพี่น้องคะตรงๆไม่ต้องกลับนะคะพี่น้องคะบัดนี้พี่น้องสุดนี้แล้วมันค่ะพี่น้องสุดนี้โค้งสุดท้ายนะคะเขามาเป็นหกหาสี่สามตัวตรงๆพี่น้องคะ มื้อนี้นะคะปู่สามเงามาวางแนวทางแล้วนะคะสำหรับแนวทางข้ามโขงค่ะแนวทางในสุดนี้ค่ะสิได้มาเป็นตัวใด พ่อแม่พี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะการนะคะพระอาจารย์
อ้าวเจริญพรเลยเด้อเบิ่งแล้วรวย เอฟ ซี นะ
ค่ะ
ก็มี โยมที่โอนตัง ผ่านเบิ่งแล้วรวยมา
ค่ะ
สองร้อยบาทก็ขออนุโมทนาบุญ
ค่ะ
ช่วยกันทำแทงน้ำมันจะได้สำเร็จไปก็ขอบุญกุศลที่โยมได้มีจิตศรัทธาทำมาเนาะก็ขอให้ มีเงินใช้จะเจ็บจะจนเลยเนาะให้มีความสุขทั้งครอบครัวเลยเนาะ
ค่ะ
อ่า
พระอาจารย์
เป็นความมันมีการดีเลยสาธุสาธุเลยจ้ะ
สาธุค่ะโอ้โหพระอาจารย์คะสามตัวเลยเนาะค่ะพระอาจารย์
จ้ะ
มีแต่ เอฟ ซี บนโอ้โหเสียดายมากอะไรเงี้ย
จ้ะ
เออพระอาจารย์
ดังนั้นมันก็เข้าบ้างไม่เข้าบ้างก็เรื่องธรรมดาถ้าต่อไป น่าจะไหลไปเรื่อยๆนะ
ค่ะ
ไหลไปเรื่อยๆก็น่าจะเข้าเรื่อยๆเลยคราวนี้เหมือนต้นปีนะมะต้นปีเข้าห้าวันซ้อนเลยนะ
ค่ะ
เวลามันดวงมันมาขึ้นมาเนี่ยเข้าห้าวัน ติดติดเลย
ค่ะ ค่ะพระอาจารย์
อันนี้ก็ อันนี้ถ้าพร้อมก็เริ่มงานเดี๋ยวก็ค่อยคุยกันได้นะเวลา
ได้เลยค่ะ ค่ะพระอาจารย์คะ
ถ้ามีเวลา นะพอก็ เริ่มไปที่เลขปักหลักเลยนะ
อันอันนี้ข้ามโค้งนะคะพระอาจารย์
ใช่ลาว
อ๋อลาก่อนเลยนะคะได้เลยค่ะ
ลาวลาว
ปักหลักค่ะ
เริ่มไปที่วิ่ง เลขวิ่งเลขลูดเนี่ยนะที่ฉมังที่สุดนะ
ค่ะ
ไปวันนี้ให้เจ็ดเลยนะเจ็ดกับห้า
เจ็ดกับห้าค่ะ
นี่ครับบนล่างนี่แหละนะ
ค่ะ
ครับคู่สามตัวนะ
ค่ะ
ครับคู่สามตัวก็มี เก้า ห้าสอง
เก้าห้าสองค่ะ
เจ็ดหก สาม
เจ็ดหกสามค่ะ
เจ็ดหกสอง
เจ็ดหกสองค่ะ
ตัดเล่นสองตัว ล่าง
ค่ะ
ใครจะเทิมล่างบนก็แล้วแต่นะไปล่างบนก็ได้นะ
ค่ะ
สองเก้า
สองเก้าค่ะ
เออ ศูนย์เจ็ด
ศูนย์เจ็ดค่ะ
ห้าสอง
ห้าสองค่ะ
หกสาม
หกสามค่ะ
เจ็ดแปด
เจ็ดแปดค่ะ
สี่ตัว ศูนย์เจ็ดสองหก
ศูนย์เจ็ดสองหกค่ะ
สี่ตัวโอเค
ค่ะ
มีแค่นั้น เอฟ ซี ก็ติดตามกันไปนะ
ค่ะ
เมื่อคืนไม่ซื้อก็เสียเสียเสียใจขนาดคนพระอาจารย์ซื้อเองพระอาจารย์ถ่ายบาทนึงไปส่งอีกบาทนึงยังไม่ถูกสามตัวเลยนะ
โอ้เหรอคะอาจารย์
นะโอ้ถ้าถูกสามตัวก็ แจ๋วเลย
ค่ะ
ถ้าถูกได้แค่หกหกพันสามแค่นั้นเองมันบาทละเจ็ดสิบบาท
อ๋อ ค่ะอาจารย์ โอ้ก็ยังดีนะคะที่ถูก
ก็มี เอฟ ซี ที่เขา ถูกกัน
เสียง เสียงฝน
ถูกกันเยอะด้วยนะ
หนักมาก
แต่เรา เป็นเบอร์เดียวเลยเนี่ย เสียงอะไรดัง
เสียงฝนค่ะพระอาจารย์
เอาเสียงก่อน ที่นี่ก็มืดตึ๊บเหมือนกัน
มันมาเป็นพักๆเลยค่ะพระอาจารย์
เออไปได้ยินได้ยินนะ
ค่ะ
ได้ยิน
<laughs> นึกว่าจะหยุดแล้วฝนก็ไม่หยุดจ้าที
ยังตุลาสิ้นตุลานั่นแหละสิบเอ็ดก็หมดแล้วแล้ว
อ๋อ ค่ะ
บางทีก็มายันลอยกระทงนะ
พระอาจารย์หายหรือยังครับ
ก็
ไม่ไม่สบายหายหรือยังครับอาจารย์คะ
เป็นท้องเสียเมื่อวานนี้แหละนะท้องเสียหน้ามืดบอกให้กลับบ้านก็หายแล้วมันท้องเสียมันก็
หายแล้วเหรอคะ อ๋อ
อาหารเป็นพิษมันก็
ค่ะ
เราเวลาพักผ่อนกินยาก็
โอ้โห พระอาจารย์ฝนตกหนักไม่ได้ยินเสียงเลยค่ะพระอาจารย์
เออไม่ได้ยินเสียงก็ไปพูดเอาเองก็แล้วกันนะ
ได้เลยค่ะ
เออก็เอาแค่นี้เจริญพรเลยเราสาธุเลย
ค่ะกราบนมัสการนะคะพระอาจารย์ สาธุค่ะ สรุปแนวทางถ่ายคลิปนี้ค่ะ พี่น้องคะแนวทางจากปู่สามเงาเด้อค่ะ พี่น้องเด้อแนวทางข้ามโขงค่ะ พี่น้องคะมื้อนี้ปูเล่าวิ่งรูด วิ่งรูดเจ็ดกับห้านะคะ พี่น้องคะวิ่งรูดเจ็ดกับห้านะคะบัดนี้จับคู่ค่ะศูนย์ เจ็ด สอง หก เก้า ห้า สอง เจ็ด หก สาม เจ็ด หก สอง สอง เก้า ศูนย์ เจ็ด ห้า สอง หก สาม กับเจ็ด แปด พี่น้องคะแคปหน้าจอเอาไว้พร้อมนะคะ บัดนี้ค่ะแนวทางของปู่สามเงาค่ะงวดที่ผ่านมาเนาะค่ะอันนี้เป็นคลิปแรกคลิปแรกนะคะเขาวิ่งซี่เนาะจับคู่เขาหาซี่หาซี่เขามาเป็นตัวเน้นนะคะตัววงกลมเลยค่ะพี่น้องคะ บัดนี้สำหรับแนวทางโค้งสุดท้ายนะคะพี่น้องเขามาเป็นหกห้าสี่สามตัวตรงๆค่ะพี่น้องคะเอาแคปหน้าจอเอาไว้พร้อมเด้อพี่น้องมื้อนี้ นะคะพี่น้องคะเดี๋ยว มือวันจันทร์เนาะเบิ่งเราจะติดตามไปอีกเทื่อนึงนะคะหาเตียปูแล้วมีอันใดที่เพิ่มเติมนะคะมื้อนี้นำไปพิจารณาเบิ่งซะก่อนค่ะพี่น้องคะสำหรับแนวทางข้ามโค้งนะคะพี่น้องคะแนวทางข้ามโค้งจากปู่สามเงาพี่น้องแคปหน้าจอเด้อค่ะพี่น้องเด้อแคปหน้าจอนะคะ พี่น้องคะก็มีประมาณนี้เด้อค่ะเด้อสำหรับแนวทางจากปู่สามเงาค่ะพี่น้องแนวทางข้ามโค้งพี่น้องอย่าลืมนำไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะพี่น้องคะทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางคือเก่าค่ะพี่น้องโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ขอขอบคุณขอบคุณ พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนนะคะสำหรับการติดตามรับชมรับฟังนะคะขอขอบคุณขอบคุณสำหรับข้อมูลในคลิปนี้ค่ะพี่น้องคะขอบคุณขอบคุณแนวทางจากปู่สามเงาค่ะสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เขามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกค่ะพี่น้องคะถ้าบ่อยากสิพลาดกับแนวทางเด็ดๆแบบนี้นะคะพี่น้องคะเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะคะฝากกด อ่าฝากกดติดตามนะคะกดไลค์กดแชร์ค่ะกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะเพื่อที่สิได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารแนวทางจากทางรายการนะคะพี่น้องคะเอาพี่น้องอยากให้เบิ่งด้วยติดตามแนวทางของอาจารย์ท่านใดเนาะของเซียนท่านใด อ่าคอมเมนต์เข้ามานะคะพี่น้องคะคอมเมนต์เข้ามาได้นะคะหรือว่าอาจารย์ท่านใดเซียนท่านใดอยากมาวางแนวทางให้กับทางรายการก็โทรเข้ามาได้ตามเบอร์โทรที่แอดให้ไว้นะคะพี่น้องคะเบอร์โทรของเบิ่งแล้วรวยเนี่ย ศูนย์แปดศูนย์ห้าหกสองเก้าหนึ่งเก้าสี่พี่น้องศูนย์แปดศูนย์ห้าหกสองเก้าหนึ่งเก้าสี่นะคะหรือว่าพี่น้องสิสะดวกแอดไลน์เข้ามาก็ได้เด้อพี่น้องเด้ออัน ข้างหน้านะคะที่แอดลงไว้ก็สิมีทั้งเบอร์โทรศัพท์เนาะแล้วก็ ไอ ดี ไลน์พี่น้องติดต่อเข้ามาได้ทั้งสองช่องทางเลยนะคะพี่น้องคะถ้าพี่น้องอ่าโทรเข้ามาแล้วเบิ่งแล้วรวยบ่ได้รับโทรศัพท์เนาะบางเทื่อแอดก็อาจสิติดลงคลิปอยู่หรือว่าสัมภาษณ์แนวทางเพิ่นอยู่เนาะบางเทื่อบ่ได้รับโทรศัพท์เสียเดี๋ยวเบิ่งแล้วรวยสิโทรกลับทุกสายเด้อค่ะพี่น้องคะ เอามื้อนี้นะคะแนวทางอ่าข้ามโค้งปล่อยก่อนหมู่มื้อนี้ของปู่สามเงาค่ะทั้งหมดทั้งมวลมื้อนี้มีเพียงส่ำนี้ค่ะพี่น้องคะแอดก็สิได้ขอตัวลา พ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนไปก่อนนะคะพี่น้องคะเอาไว้พอกันใหม่กับแอดในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ